ให้แม่ก่อนเลยแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาเรามากินมาม่ากันครับ
มาม่าเผ็ดมาก
เผ็ดมากแต่เส้นใหญ่ไปหน่อย
เส้นใหญ่นะคะ ลองชิมก่อน เผ็ดค่ะ มาม่าเอโค
อะ
มาม่าเอโค
เอ๊ะแปลว่าอะไรอ่ะ
<laughs> มากินมาม่าจ้า
ขออยู่ด้วย
ฟ้ากระร้องนะคะ แล้วก็กาแฟด้วยนะคะ ฟ้ากระห้อง พี่น้องเอ้ย กินคือเก่าเนาะ
แม่ครับขอชิมด้วยได้ไหม
มันเผ็ดกินได้ไหมลูก
ได้
เอาได้ก็มาลองเลย มีภูเตรียมน้ำรอแล้วครับ หนูกินน้ำกินอะไรมัน กินเส้นหรือว่ากินน้ำ
น้ำเปล่า กินกินอะไรก็ได้นะครับ
อืม หนูจะลองดู น้องภูอยากเป็นคนเก่งนะ กินเผ็ดได้เก่งนะลูก
แม่ อ่อนได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้หนูนั่งตรงนี้ให้แม่ตั้งตรงนี้ ขยับขยับ
มากินเดี๋ยวเดี๋ยวเวลามันน้อยลูก เวลาแป๊บเดียว มากินสิ กินได้หรือเปล่าเนาะ เก่งมาก
อืม
มาม่าเผ็ดนะคะ มาม่าญี่ปุ่นเนาะ เผ็ด เขากินได้ก็เก่งแล้วค่ะ เนาะ เก่งแล้ว เขากินได้ก็เก่งแล้วค่ะ อ่ะเอาอีกไหม เอาอีกไหม <laughs> คำเดียวจบเลยพี่น้อง <laughs> อืม อืม
อือหือ
อืม เผ็ดค่ะ
อืม กินน้ำเกิดจะหมดอ่ะ
อืม
เติมเต็มเลย แม่ครับ
อืม
เขาเรียกว่ายำยำไม่ใช่มาม่า
อืม
ไม่ใช่ญี่ปุ่นและ
ไม่ใช่ คนละอัน
หรือว่ามาม่าโอเค
อร่อยนะ
แม่ครับหรือว่ามาม่าโอเค
ครับค่ะ แต่มันเผ็ดนะคะ เส้นใหญ่
แต่นี่เผ็ดกว่าอีก
ใส่พริกอีกเนาะ อื
เนี่ย
ม อืม
อร่อยไหม
อืม
เผ็ดไหม
ลองดูไหม
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวเตรียมน้ำก่อนแป๊บนึง
ไม่ต้องลุกขึ้นนี่แหละไม่กินละ เข้ามานั่งดีๆ แป๊บเดียวก็สามเวลาสามนาทีเลย
น้องขอ
มากินอร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ
แม่สี่นาทีได้ไหม
สามพอ
โอเค
สี่ก็ได้ อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป อ่ะอ่ะยิ้มนะยิ้ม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  อ่ะยิ้ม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  มาม่า อีกทีอีกที <laughs> กลัวสิได้กินพี่น้อง
เห็นแบบนี้อยากเป็นคนโตอยากกินเผ็ดอ่ะแม่
อืม อืม
ขนาดหนูเคยกินขนมจีนใส่น้ำยาแล้วนะโคตรอร่อย
อร่อยนะคะ อืม มันต่างกันเลยค่ะ เส้นมันนุ่ม นุ่มต่างกันจากห่อหน่อยเลยเนาะ
แต่แต่คิดว่าน้ำเส้นใหญ่เส้นใหญ่เท่านี้
อร่อย อืม
เนี่ยบริเวณไซส์นี้เลย
อืม
อะไรแม่
อืมหกหยดร้อยข้างหน่อยพี่น้อง
แม่ครับหนูเคยทำอะไรเพื่อนบ้าง
อืม
แล้วหนูหนูช่วยดูแลออกัสอะแม่
อืม
บางทีกินแล้วหนูก็เช็ดให้
อืม
เช็ดตลอด
เก่งมาก
และหนูเคยสอนอะไรอ่านทุกวันให้แหนมบางทีก็สอนเพื่อนบ้าง
อืม
ขนาด
ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ สวัสดีค่ะ
หนูจะครับหนูชื่อเด็กชายวรพงศ์บัวศรีชื่อเล่นชื่อน้องมีโผครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ